สวัสดีครับ วันนี้ข่าว9ล้านวิว จะมาเล่าเรื่องนักข่าวยุคก่อนให้ฟังเป็นคลิปที่ 3 คลิปที่ 2 ได้เกริ่นเอาไว้ว่า จะเล่าเรื่อง มันๆคือเรื่องชีวิตนักข่าวโรงพัก สีเทา ที่ว่า ใช้ผลประโยชน์จากการทำข่าวยุคก่อนเนี่ยมีการ ขายฟิล์ม หมายถึงฟิล์มถ่ายรูปเนี่ยปิดข่าว เขาทำกันยังไงครับ อย่างนักการเมืองดังๆหรือว่า ข้าบดี ไปทำ ก่อคดีไว้นะโดนจับขึ้นมาบนโรงพักเนี่ยนักข่าวถ่ายภาพปั๊บปั๊บปั๊บ เขากลัวเป็นข่าวครับเขากลัวจะเสียหน้า เขาก็ขอปิดข่าว เจรจาเลย ว่านักข่าวบนโรงพักเนี่ยมีกี่คน สมมติว่ามี10คนเนี่ย เอาไปเลยคนละ500จ่ายไปละ5,000ข่าวนี้ห้ามออกนะปิด ก็ได้เงินไป500ใช่ไหมฮะ แล้วสมัยก่อนนู้นนะบอกตรงๆนะครับนักข่าวเงินเดือนเดือน900บาท เพิ่มเงินอีก400ก็ได้เท่ากับเงินเดือนละ ถ้าหากว่าเดือนนั้นปิดข่าว2ข่าว500 2ครั้ง 1,000 บาทเยอะกว่าเงินเดือน อันนี้คือ ในมุมของนักข่าวสีเทา แต่การปิดข่าวนั้นก็ยากนะครับ เพราะว่า หัวหน้าข่าว กับ เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็สนิทกันเพราะเขาเคยอยู่โรงพักมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนพอเขาเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็น ผู้กอง หรือว่ารองผู้กองนะฮะ พวกที่เคยอยู่โรงพักก็เลื่อนเข้าไปเป็นหัวหน้าข่าวแล้วก็รู้จักกันฉะนั้นเขาก็ยังแอบสอบถามแล้วว่า คุยกันเนาะตอนเย็น หัวหน้าข่าวกับตำรวจใหญ่ก็จะคุยกันในวงสนทนา ว่าวันนี้อ๋อมีเรื่องใหญ่นะ ทำไมเหรอนักการเมืองคนนั้นสสหรือสจ คนนั้นอะโดนจับนะ จับเรื่องเล่นไพ่อะไรเงี้ยทำไมไม่เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์วะ ทีนี้เรื่องแดงละ เรื่องแดง นักข่าวที่ไปทำข่าวทั้งหมดนั่นแหละทั้ง10คนนั่นแหละ โดนครับ โดนอย่างน้อยๆทำโทษพักงานหรือว่าหักเงินเดือน เพราะว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ ก็คือไม่ได้เสนอข่าวความจริง ไปรับเงินมา รับเงินใต้โต๊ะเขา ก็ อย่างเงี้ยฮะโดนไป แต่ว่ามันจะมีหัวโจกอยู่คนหนึ่งจะเป็นผู้เจรจา คือถ้าหากว่า ใครที่ไม่อยากเสียหน้า เขาก็จะเข้าไปเจรจากับ คนที่โดนจับ เพื่อตกลงต่อรองราคาครับ จะปิดไหมข่าวเนี่ย ถ้าจะปิดเนี่ย ไอ้หัวหน้านั่นก็บอกเดี๋ยวจะบอกพรรคพวกไม่ให้ส่งข่าวละ จบเท่านี้ เอาเข้าเท่านี้เลย คนละ500บางคนก็เคี่ยวครับว่า500ไม่ได้300เอาไหม ก็มาตกลงกันอีก จะรับไม่รับถ้ารับ300ก็ข่าวนั้นก็ไม่มีภาพนั้นก็ไม่มีลง ก็จบกันไป นี่คือ นักข่าวสีเทา เดี๋ยวรอบหน้าจะเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องการไปช่วยตำรวจเก็บศพ เพราะว่า ยุคก่อนนู้น สมัยนู้นนะยังไม่มี ชุดกู้ภัยไม่มี รถบริการเก็บคนเจ็บคนป่วย หรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย ตำรวจนี่แหละครับ เป็นคนไปชันสูตรพลิกศพ รับแจ้งความแล้วไปชันสูตร ถ้าไปเจอศพที่ยังเสียชีวิตไม่นานอาจจะ 2-3 ชั่วโมงนะ ก็พอว่านักข่าวก็พอ แบกศพขึ้นรถก็อยู่กับศพนะได้ แต่ถ้าไปเจอ ศพที่เสียไปแล้วเกิน3 วัน อันนี้ไม่ไหวครับ กลิ่นนี่โอ้โห กลิ่นซาก ศพเหม็นเน่า แล้วเนื้อยุ่ยเปื่อยเนี่ย เวลาเก็บเนี่ย ถ้าตำรวจไม่ได้เตรียมอะไรไปเนี่ย ถ้ามีเตรียมพลาสติกหรือมีถุงอะไรไปนะก็พอว่า แต่ถ้าไม่ได้เตรียมอะไรไปก็มือเปล่าๆนี่นะครับ ช่วยกัน หยิบศพที่เปื่อยๆบางทีกันหนังเนื้อหนังติดมือ แกก็ต้องทนกลิ่นด้วย เพื่อนำมาส่งที่โรงพยาบาล ชันสูตร เคยมีครับ มีอยู่ ช่วงที่ผมไปฝึกงานนั้น ที่ช้างเผือกพื้นที่ช้างเผือกตอนนั้นสถานีตำรวจมีเดียวกองเมืองที่เดียว ไม่ได้เป็นสถานีช้างเผือกภูพิง แม่ปิงไม่มี มี อำเภอเมืองที่เดียวเขาเรียกว่าโรงพักกองเมือง เมื่อเหตุเกิดที่ช้างเผือก มีผู้หญิงแขวนคอตาย มีคนมาแจ้งตำรวจก็ต้องรุดไปที่เกิดเหตุนักข่าวก็ไปทำข่าวถ่ายรูปอะไร เขียนรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาจะปลดศพลงมาเนี่ย คนโบราณเขาห้ามใช้มีดหรืออะไรนะตัดเชือกลงนะ จะต้องขึ้นไป แกะเชือกลงมาครับ จากคือ ลงมาแล้ว ก็แกะเชือกออกจากคอ แล้วถึงจะแบกศพขึ้นรถ ไปส่งโรงพยาบาล เพื่อชันสูตรรอให้ญาติไปรับศพ นำไปจัดการตามประเพณี อันนี้ก็ยังชั่วหน่อยคือยังตายไม่นาน แต่ก็ ผ้าถุงแกก็เลอะเนาะเพราะคนตายตอนนั้น ทวารต่างๆไม่ทำงานแล้ว ก็มีทั้งหนักทั้งเบาแล้วเลอะไม่เป็นไร ก็ จากโรงพยาบาลเสร็จส่งโรงพยาบาลเสร็จก็ล้างมือล้างตัว พอประมาณไม่ได้อาบน้ำครับ โรงพักไม่มีห้องอาบน้ำ ล้างมือล้างอะไรที่โรงพยาบาลเสร็จมาเข้าเวรที่โรงพักก็มาล้างมือที่โรงพักก็ในห้องน้ำดีมีสบู่ โรงพยาบาลก็ รอบหนึ่งละมาโรงพักก็ล้างอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถึงจะรอคิวในรายการต่อไป แต่ดีนะครับที่ผมได้เลื่อนขั้นซะก่อนไม่ได้อยู่โรงพักนานเพราะว่าหลังจากผมย้ายเข้ามาในกองบรรณาธิการได้สัก 2-3 เดือนเนี่ย มันมีรถชนใหญ่นะตอนนั้นคดีชนใหญ่ ตายกันหลายศพ ซึ่งเพื่อนๆที่ไปทำข่าวเนี่ย ก็อย่างเงี้ยฮะช่วยกันขนศพ ชิ้นส่วนก็กระจุยกระจายสมองเละบ้างอะไรมันก็ช่วยกันเก็บ เหมือนกับ เจ้าที่ทำความสะอาดเก็บเรียบเลย ชิ้นส่วนอะไรต่างๆโอ้โหเลอะกัน ก็ได้ข่าวได้อะไรมาพอสมควร แล้วอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ เป็นเรื่องของการหักเหลี่ยมกันหมายถึงว่า เขาเรียกอะไรนะทำให้ตกข่าว ยังไง รอบหน้าผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังการทำให้